บันเทิงรายวันสวัสดีครับ มดดำแม่ขอสอนติดแฟนจนงานลด ไม่ใช่ดวง มดดำขอสอน เบสท์คำสิงห์นางเอกดังคนนี้ งานลดเพราะติดแฟน ถูกพูดถึงเรื่องความรักอยู่เรื่อยๆสำหรับเบสท์คำสิงห์ที่ก่อนเธอจะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธออกหักเจอความผิดหวังพร้อมประกาศชัดเจน ไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทำหลายคนปรบมือความใจเด็ดของเธอ โดยล่าสุดเธอก็เผยในรายการแฉที่เชื่อว่าดวงตัวเองมีแฟนแล้วงานลดลง บอกว่าแฟนอ่ะหนูอยากมีนะ แต่หนูดวงเป็นไงไม่รู้อ่ะ พอมีแฟนงานจะลดลง แต่งานนี้มดดำคชาภารีบโต้กลับทันทีบอกว่าไม่ใช่ดวงลูก เวลาเราติดแฟนเราจะไม่ทำอะไรเลยลูก ไม่เกี่ยวกับดวง ถูกไหมคะแม่ แม่บอกว่าสอนสอนมันหน่อย มันไม่เกี่ยวกับดวง มันเกี่ยวกับเรา มีแฟนแล้วเราติดแฟนหรือเปล่า พูดถึงสเปคหนูชอบคนหล่อ เรื่องรวยหนูหาเองได้ โอ้ อ่านขาด สุดยอดไปเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ